ทำเอาหลายคนเป็นห่วงนะคะ หลังจากนักร้องเนม ปราการหรือเนม เก็ตสึโนวาแจ้งเลื่อนงานแสดงเพราะมีไข้ขึ้นสูงถึง 40 องศา และติดเชื้อไวรัสด้วยจนต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาลในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ โดยเจ้าตัวนั้นก็ได้มีการโพสต์ภาพประกาศจากทางต้นสังกัดผ่าน Instagram พร้อมใส่แคปชั่นว่า ร่างกายไม่สู้จริงๆครับ ไม่งั้นไม่มีทางแคนเซิลงานแน่นอนครับ หายดีเมื่อไหร่ขอกลับไปแก้ตัวนะครับ ต้องขออภัยทางร้านเป็นอย่างยิ่งนะครับผมขอรักษาตัวให้แข็งแรงก่อนครับตอนนี้ ทางทีมข่าวของเราก็มีการสอบถามจากคนใกล้ชิดค่ะ ทราบมาว่าในตอนนี้เนี่ยอาการของเนมยังคงมีไข้ขึ้นสูง ด้านผลตรวจเลือดนั้นยังไม่ออกมาทำให้ไม่ทราบถึงสาเหตุของการป่วยที่แน่ชัด อาจจะต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกประมาณ 3-4 วัน เพราะเจ้าตัวก็กังวลกับตารางงานที่จะมาถึง ยังไงทีมข่าวของเราขอส่งกำลังใจให้คุณเนมหายไวๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ